วันนี้มีอะไรโชว์ให้เพื่อนๆเห็นได้ไหมเขย่งตัวแบบอะไรอย่างนี้บัลลงบัลเล่
อ๋อ คือมันยากนะแบบ คือจริงๆมันยืนบนปลายเท้าแบบยืนบนอย่างนี้เลย
อ่ะเดี๋ยวใส่ก็ หนึ่งสองสามโอ้โห ชับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออันนะคะธรรมิกาตุนิติวงศ์ค่ะ มาจากโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายมัธยมนะคะ ก็คณะภารกิจคือคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
โอเคปกติเด็กที่เข้าโครงการเรานี่ก็จะได้ยินแต่แพทย์จุฬานะฮะอ่ะถามเรื่องนี้ก่อนเลยแล้วกันคือยังไงครับเหตุผลที่เลือกแพทย์รามา
คือหนูรู้สึกว่าบางทีเราก็ต้องเลือกอะไรที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราบ้างแหละก็แบบมีรุ่นพี่ที่โรงเรียนเคยไป
อืม
ตอนนี้ศึกษาอยู่รามา ก็เลยรู้สึกว่าแบบคุยกับรุ่นพี่แล้วก็ได้ไปค่ายซึมซับบรรยากาศรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็ภายในโรงพยาบาลมันอบอุ่นอะแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนบ้านเหมือนโรงเรียนสาธิตจุฬาที่แบบรู้สึกโอเค ก็เลยรู้สึกว่าตรงเนี้ยเหมาะกับเราจริงๆ แล้วก็กิจกรรมเยอะมากค่ะ เยอะแบบเยอะจริงๆ แล้วก็พี่เขาเรียนกันไม่เครียดอะเรียนกันแบบบางวิชาก็ไม่ได้ตัดเกรดอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเหมาะกับเรามากกว่าด้วยแบบหนักกิจกรรมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมโอเคอย่างนั้นย้อนไปไกลกว่านี้อีกนิดนึง
ได้ค่ะ
ความฝันที่อยากจะเป็นแพทย์เนี่ยคือมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนช่วงไหนครับอ่ะ
จริงๆ แล้วตอนเด็กๆ ไม่เคยมีความคิดอยากจะเป็นหมอเลย ตอนสมัยประถมนี่คืออยากเป็นนักบัลเล่ต์มากแบบเหมือนคลั่งไคล้สักพักนึงพอตอนป
อืม
.6 เนี่ยก็เริ่มเบนและอ่ะมาม.1 มาเป็นสถาปนิกสถาปนิกเสร็จก็ม.3 เริ่มเบนมาทันตะทันตะเสร็จก็เริ่มมองดูว่ารู้สึกมันมีเกี่ยวกับกระดูกข้อมือแล้วก็กระดูกคอด้วยถ้าเรานั่งไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ลองศึกษาด้านแพทย์ไปเรื่อยๆ
อืม อืม
ก็เลยรู้สึกว่า ด้านสาธารณสุขเนี่ยมีอีกหลายอาชีพก็เลยรู้สึกว่าอยากเป็นแพทย์เพิ่มมารู้สึกตอนม.5 อะไรเงี้ยค่ะก็เอาจริงๆก็รู้ช้านะแบบถ้าเทียบกับเพื่อนคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมแล้วอย่างนี้คือเรื่องการเตรียมตัวของเรามันต้องมีอะไรแบบเน้นเป็นพิเศษไหมฮะ
ตอนแรกที่หนูอยากเข้าทันตะตอนม.3 ใช่ไหมคะดังนั้นการเตรียมตัวหนูก็จะเหมือนการเข้าแพทย์ปกติเพราะมันก็ต้องสอบกสพท9สามัญเหมือนกันนะหนูก็เก็บเนื้อหาตั้งแต่เรียนมาแล้วตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะแต่ว่าแค่มันก็เปลี่ยนคณะนิดเดียวการสอบมันก็ยังเหมือนเดิมค่ะ
อืม อืม อ่ะโอเคต้องบอกเพื่อนๆกับวันนี้เรามาเจออันในวันแบบสบายๆที่บ้านนะฮะ <laughs> เพราะว่าแบบที่โรงเรียนก็อาจจะแบบ safe เรื่องของช่วงนี้เป็นโควิดด้วยเนาะวันนี้คนที่ดูคลิปนี้จะได้
ใช่
รู้อะไรบ้างครับ
ก็คือเหมือนกับว่าวันนี้ก็จะได้มารู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตของหนูว่าวันหนึ่งหนูทำอะไรบ้างกลับมาหนูทำอะไรอ่านหนังสือยังไงวางแผนยังไงแล้วก็ได้รู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก่อนตั้งแต่ม.4 ถึงม.6 เนี่ยหนูเคยทำอะไรมาบ้างค่ะ
มุมที่แบบอ่านหนังสือพวกหนังสืออะไรอยู่ตรง
อยู่ในห้องค่ะ
โอเค
ก็คืออันนี้เป็นห้องอันนี้หนูแอบแปะไว้เพราะว่าเอาไว้เวลามาปลุกกี่โมงเพราะว่าหนูเป็นคนที่นอนแบบปลุกยากมากก็คือต้องให้แม่เป็นคนปลุก
อ่ะ อันนี้คือหมายถึงประจำวันนะครับ
เปล่าค่ะคือปกติไปโรงเรียนหนูตื่นประมาณ7 โมง6 โมง 50อะไรเงี้ยค่ะแต่อันนี้คือวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ตื่นประมาณ7 โมงครึ่ง
อ่า อ๋อโอเคอัน มีพี่น้องกี่คนหรือว่าเป็นลูกคนเดียีว
ม น้องสาวหนึ่งคน
แล้วคือนอนห้องนี้ด้วยกันนะครับ
เปล่าเปล่าค่ะน้องนอน
อ๋อคนละห้องใช่ไหม
แล้วก็
ห้องนี้ก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดีเหมือนกันนะหรือว่าคือเพิ่งจัดเมื่อคืน
ก็มีส่วน <laughs> ไม่จริงๆคือโต๊ะหนังสือมันก็ไม่สามารถจัดให้เป็นระเบียบไปมากกว่านี้ได้แล้วเพราะว่า มันก็แบบนี้แหละ
อืม โอเคอ่ะอันนี้ก็คือมุมที่เรา
อ่านหนังสือ
ใช้อ่านหนังสือเป็นประจำ
บ่อยๆก็คืออันนี้จะเป็นแบบกองหนังสือที่หนูใช้บ่อยๆ ตอนนี้ก็ทำเป็น
อืม
Error กับ Reading ของดรสุภวัฒน์นะคะ
อืม
แล้วก็อันนี้หนังสือเรียนพิเศษ อันนี้
อืม
หนังสือรุ่นพี่ค่ะไม่ใช่ของหนู แต่ก็เอามาอ่านได้ก็จะได้ไม่ต้องเรียนอันนี้หนังสือฟิสิกส์เยอะมากนี่ก็คือแบบที่ใช้บ่อยๆ
อืม อืม อืม
แล้วก็อันนี้จะเป็น to do list แล้วก็ตารางสอบ final อันไหนหนูเทหนูก็เขียนเลยว่าหนูเท
อืม
จะได้ไม่ต้องเสียเวลากับการเตรียมตัวมาก
อืม อืม
แล้วก็อันนี้มีแบบพวกโควต้าสายไปแข่งแฮนด์บอลวันไหนอะไรเงี้ยอันนี้ก็มี Dek-D แปะไว้ด้วยว่าถ่ายคลิปวันไหน
อืม อืม
แอบมีขีดขีดแล้วก็อันนี้พวกแบบจุดระวังคำศัพท์อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ก็ อืม
แล้วก็ตารางสอบ
แผนต่างๆเหล่านี้คือเราทำมานานยังครับ
หนูเริ่มทำ plan ที่เป็นปฏิทินจริงจังเนี่ยช่วงประมาณม.5 เพราะตอนนั้นเริ่มรู้สึกจัดการตัวเองไม่ได้แล้วแบบ
อืม อืม
กิจกรรมมันเยอะมากแล้วเหมือนแบบเราจัดการไม่ถูกว่าเฮ้ยวันนี้เราต้องไปไหนวันนี้ต้องไปไหนค่ะก็เริ่มเขียนเป็นปฏิทินจริงๆมีปฏิทินใน
อืม
iPad อันนี้เปิด
โอเคเคยบอกว่ากิจกรรมแบบหลายอย่างมากสำหรับตัวเอง
แน่นค่ะมันเริ่มแน่นตั้งแต่ป.6 ค่ะป .6 คือเช้าซ้อมรำกลางวันซ้อมลีดเย็นซ้อมแฮนด์บอลเริ่มจัดการตัวเองไม่ได้และเริ่มแบบ
อืม อืม อืม
เหมือนเป็นเด็กกิจกรรมอะไรเงี้ยค่ะกลับมาก็นอนบนโต๊ะ
อืม
เหมือนเราทำการบ้านแล้วก็หลับบนโต๊ะเลย
อืม อ่ะต้องเท้าความให้เพื่อนฟังหน่อยกิจกรรมสมัยก่อนเนี่ยอันเป็นอะไรบ้างครับ
เป็นนักกีฬาแฮนด์บอลตั้งแต่ป .6 ค่ะ
อืม
ก็คือซ้อมหนักมากอาทิตย์ละ3วันแบบอะไรที่ใช้พลังงานเยอะมากเลย
อืม
แล้วก็เต้นบัลเล่ต์ตั้งแต่อนุบาล3ค่ะก็คือก็ใช้พลังงานอยู่ดีเหมือนกัน
อืม อืม
แล้วก็เป็นลีดตั้งแต่ป.6 เหมือนกันค่ะ แบบที่ได้มาทำเริ่มทำงานใหญ่ๆ
อืม
เริ่มมาใส่สามัคคีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่ป .6
อืม เคยแบบได้รางวัลอะไรยังไงบ้างไหมฮะ
มีแต่แฮนด์บอลนะ
แฮนด์บอลนี่คือเราแข่งของตัวแทนอะไรบ้างครับ
สาธิตสามัคคีค่ะ เป็นตัวแทนโรงเรียนค่ะ
อืม
อันนี้ปีล่าสุดได้เหรียญทอง ใช้เวลาพยายามนานมาก 4 ปี นี่ก็เป็นพวกเหรียญแฮนด์บอล
โอ้ยไม่ธรรมดา
แต่ว่าอันนี้ก็คือกีฬาสีขำๆ
อืม
แข่งสนุกสนุกอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าแบบหนูก็เล่นพวกอย่างอื่นด้วยพวกฮอกกี้อะไรเงี้ยหนูก็เล่นวอลเลย์ก็เล่นได้
อืม อืม อันนี้ แล้วก็อันนี้คืออะไร
เป็นป้ายแข่งค่ะมือสั่น
โอเค อ่ะในส่วน อื่นๆบ้างมีเห็นบอกว่ามีรางวัลของบัลเล่ต์ด้วย
แล้วก็มีบัลเล่ต์ ใช่คือจริงๆมันไม่ใช่รางวัลเพราะว่าแบบมันเหมือนเป็นแค่การสอบวัดระดับตั้งแต่แบบเกรด1เลย
ใช่ไหมฮะ อ๋อเกียรติบัตรอืม อื
ก็ได้ distinction มาตั้งแต่เกรด1อันนี้ก็ไปเกรด2ไปเรื่อยค่ะเกรด3
ม เขาแบ่งเกรดยังไงวะเนี่ยบัลเล่ต์
มันเริ่มจาก pre-primary ค่ะ แล้วก็ primary เกรด1ถึงเกรด8แล้วก็เป็นสาย
อ่า
major ก็จะเป็น intermediate found intermediate advanced found advanced 1 advanced 2ค่ะ
อืม อืมตอนนี้อันอยู่ระดับที่
ตอนที่หนูเลิกเรียนหนูเรียนอยู่ advanced 1แล้วก็เลิกค่ะ เพราะว่ามันมีปัญหาที่ข้อเท้าอย่างที่บอกเดี๋ยวค่อยเล่ายาวมาก
อืม อืม อืมมาที่การเตรียมตัวบ้างครับ
หนูก็เริ่มจากเก็บเนื้อหาก่อนค่ะ แล้วก็ทำโจทย์แยกบท
อืม
แล้วค่อยมาทำโจทย์รวมเป็นพวกแบบ
อืม
โจทย์ PAT ปีต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อฝึกมือตัวเองค่ะ
อืม
เรารู้สึกว่าอยากให้พยายามดูเปอร์เซ็นต์ของเรื่องนั้นๆว่าเปอร์เซ็นต์วิชานี้จะออกเท่าไหร่
อืม
เราอย่าไปทุ่มแบบ บางคนอ่ะชอบมีความเข้าใจผิดว่าจะสอบหมอต้องเก่งชีวะนะแต่หนูมองรู้สึกว่าชีวะมันเป็นแบบเปอร์เซ็นต์นิดเดียวในการ
อืม
choice สอบเข้าหมอคือถ้าเทียบ7วิชาสามัญเต็ม100นะคะอังกฤษ20เลข20วิทย์รวมกัน40ไทยสังคมอย่างละ10แต่ว่าเห็นไหมคะว่าวิทย์40เนี่ยมันก็คือฟิสิกส์เคมีชีวะรวมกัน
อืม อืม อืม
กลายเป็นว่าเปอร์เซ็นต์เลขตัวหนึ่งเนี่ยมากกว่าชีวะอีก
อืม
ทำให้จริงๆแล้วเราไม่ต้องเก่งชีวะมากก็ได้เราค่อยแบบเข้าไปเรียนแต่ว่าเราก็ควรจะเตรียมตัวให้ได้ดีก่อนค่ะก็พยายามดูที่เปอร์เซ็นต์มากแล้วก็ความถนัดแพทย์ต้องฝึกเยอะๆเชื่อมโยงอะไรค่ะพยายามแบบเก็บให้ได้เยอะๆแล้วก็เชาก็ค่อนข้างใช้เวลาฝึกเหมือนกันค่ะ
อืม อืมพอจะมีแบบเล่มไหนที่แบบจะแนะนำน้องๆได้ไหมฮะ
หนังสือคืออันนี้ใช้มาตั้งแต่ม.4 แล้วทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วก็คือหนังสือชีวะนะคะของอาจารย์ดร.สุพนัทก็คือชอบเล่มนี้เพราะว่าจริงๆมันก็จะแบบว่าอธิบายค่อนข้างละเอียดแล้วก็มีรูปประกอบเยอะมากอย่างอันนี้หนูอ่านแบบอันนี้ระบบต่อมไร้ท่ออันนี้ก็ไม่ได้แพงมากถ้าเทียบ3ปี590
อืม อืม อืม
บาทถ้าเราลองคิดดีๆอ่ะ3ปีอ่ะเราเอามาหารรายวัน900กว่าวันวันละไม่ถึงบาทเลย
อืม
แล้วก็คุ้มนะคุ้มนะ
ก็น่าจะคุ้มอยู่ เพราะว่าไปกินชาบูกับเพื่อนๆที
กินชาบูมื้อเดียวก็หมดแล้ว
<laughs> เออ
อย่างฟิสิกส์เนี่ยหนูจะบอกว่าหนูไม่ค่อยได้เรียนพิเศษเท่าไหร่ตอนช่วงม.4 เพราะว่าหนูเคยตกฟิสิกส์ด้วยนะครั้งแรกที่ขึ้นม.4 ก็คือตก midterm ไปเลยแล้วก็เลยซื้อหนังสือเซตนี้มามันคือหนังสือของ อาจารย์กิตินัยค่ะก็คือหนูชอบตรงนี้เพราะมันเป็นเฉลยละเอียดแล้วก็มีเนื้อหาดีแล้วก็ทำโจทย์ให้หมดอะค่ะก็ทำตั้งแต่ม.4
อืม
เรื่องไหนเรียนก็ทำโจทย์เรื่องนั้นก็คือเก็บมาเรื่อยๆหนูรู้สึกว่ามันอาศัยการสะสมด้วยส่วนหนึ่ง
อืม อืม อืมเคยไม่ผ่านที่เพราะอะไรครับคือเป็นวิชาที่เราไม่ค่อยถนัด
มันคือเหมือนปรับตัวไม่ได้เพราะช่วงม.ต้นคือหนูไม่เรียนพิเศษเลยแต่ว่าก็พยายามแบบปรับตัวเองตอนแรก midterm ตก
อืม
final ก็ดีขึ้นมา 80% เลยค่ะ
อืม
แบบเหมือนเราพยายามเรารู้สึกว่าถ้าเราพยายามเราก็ทำได้แหละถ้าเราแบบพยายามมากพอจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแพทย์รามาเขาใช้เกณฑ์อะไรบ้างครับ
ก็คือมันมีรอบหนึ่งเป็น portfolio ค่ะก็คือแบบพวกสอบ
อืม
IELTS BMAT อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รอบ3จะเป็นเข้ากสพทตามระบบปกติเลยค่ะก็
อืม อืม
สอบ7วิชาสามัญแล้วก็ความถนัดแพทย์ค่ะ
อืมถ้าเป็นปีก่อนมันจะเป็นรอบสามเนาะ
ใช่ก็คือรอบ3 แต่ว่าปีนี้มันแบบ 3+4มันจะรวมๆกัน
แต่ว่า อ่า อ่า TCAS ปีนี้เดี๋ยวต้องให้น้องๆไปศึกษาข้อมูลดู
มันจะแปลกนิดนึง
อ่าจริงๆเว็บเด็กดีพี่ลาเต้ก็มีทำคลิปด้วยเหมือนกัน
ใช่ใน Twitter พี่ลาเต้ก็แชร์นะใน Twitter หนูดูใน Twitter อยู่
โอเค ถ้าใครไม่เข้าใจเดี๋ยวเราแชร์ไปดูได้อ่ะโอเคแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าถามเรื่องความมั่นใจของเราตอนนี้
ไปดูได้ค่ะ อ๋อ
หลังจากที่เราได้พูดเรื่องการเตรียมตัวไปแล้วภารกิจเรานี่มั่นใจประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
หนูไม่อยากประเมินเป็นเปอร์เซ็นต์คือหนูอะไม่ชอบการคาดหวังเท่าไหร่เพราะว่าหนูก็ชอบโดนคาดหวังมาจากหลายๆครั้งอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
หนูไม่อยากประเมินเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ก็คือถ้าถามว่าพร้อมไหมก็พร้อมประมาณแบบให้70แล้วกันหนูยังเก็บเนื้อหาบางวิชายังไม่หมดอะไรเงี้ยค่ะก็ฝึกโจทย์ไปเรื่อยๆเอาให้ดีที่สุดละกันหนูว่ามองอย่างนี้ดีกว่า
อืม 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 แล้วถ้าเกิดว่ายังกังวลอยู่
คืออังกฤษค่ะหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้เป็นคนที่ base อังกฤษดีตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันยากมันไม่ใช่แบบฟิสิกส์เหมือนแบบเราทำโจทย์เยอะๆแล้วมันจะได้ทันทีอังกฤษเหมือนต้องแบบมันต้องท่องศัพท์เยอะเพื่อแบบเวลาไปทำ
อืม อืม
reading อะค่ะมันจะได้
อืม
โฟลว์ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอ่ะโอเคเราก็มาที่แบบเรื่องไลฟ์สไตล์บ้างชีวิตบ้างเออ
ใช้ชีวิตปกติของเราใช่ไหมคือเป็นคนชอบใส่เสื้อสีพื้นๆเพราะว่า
อืม
รู้สึกว่าหน้าเรามันไม่ค่อยเข้ากับสีสีมั้งแบบการเล่นกีฬา
แล้วเวลาที่จะต้องออกไปนอกบ้านนี่สไตล์การแต่งตัวของเราเป็นไงบ้างฮะ
เรียบๆนะแบบอย่างเงี้ยเป็นแบบกางเกงยีนส่วนใหญ่ก็เป็นกางเกงพื้นปกติค่ะดูเสื้อเลยขาวเทา
อืม ก็ เน้น เน้นเน้นแบบความคล่องตัว
ดำใช่เน้นความคล่องตัวมากกว่าไม่ชอบแต่งเสื้อผ้าผู้หญิงด้วยหนูไม่ค่อยใส่แบบเปิดไหล่อะไรเงี้ยไม่ค่อยมี
สบายๆง่ายๆเนาะ เออ เออคือถ้ามองจากข้างนอกเนี่ยตู้มันก็จะใสๆนะเราก็จะเห็นความแตกต่างว่าคือจริงๆเสื้อผ้าที่เป็นแบบชุดกีฬานี่คือแบบเยอะ
จริงๆอันนี้ มันก็คือตั้งแต่ที่หนูบอกหนูเล่นมาตั้งแต่ป .6
เออ
ก็จะมีตั้งเนี่ยตั้งแต่
นี่แบบเหมือนตู้
อันนี้ตั้งแต่ป .6
เสื้อผ้าของนักกีฬาทีมชาติเลยเนี่ยเพราะว่าแบบนี่
ไม่ใช่ อันนี้เป็นรองเท้าบัลเล่ต์ค่ะ
ที่เขาเรียกว่าอะไร
มันเป็นรองเท้าที่ต้องยืนบนปลายเท้าแบบเนี้ยค่ะ
เออโอ้โหไอ้ส่วนไหนต้องแข็งแรงนะการเล่นบัลเล่ต์
ทั้งตัวเลยค่ะมันใช้กล้ามท้องตรงนี้แล้วก็ขาแขนเบื้องหลังความสวยงามมันมีความทรมานอยู่นะคะทุกคน
อืม อื ม อย่างนั้นวันนี้มีอะไรโชว์ให้เพื่อนๆเห็นได้ไหมเขย่งตัวแบบอะไรอย่างนี้
คือมันยากนะแบบคือจริงๆมันยืนบนปลายเท้าแบบยืนบนอย่างนี้เลย
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวใส่ก็ หนึ่งสองสาม
ก็จะเป็น
ปึ๊บ โอ้โห นี่ไม่ธรรมดาแล้วกระแสตอนที่แบบเราได้เข้ารอบ10 คนมีแบบน้องๆคนดูทักอะไรอย่างนี้มาบ้างไหม
มีแบบใน IG ก็จะถามว่าแบบพี่อันอ่านหนังสือเล่มไหนขอดูหนังสือได้ไหมมีคนทักเอาข้อสอบเลขอะค่ะแบบเหมือนโจทย์เลขอะส่งมาถามหนูแบบทำข้อนี้ให้หน่อยค่ะหนูก็โอเคหนูก็ทำแล้วก็ส่งกลับไป
อืม อืม น้องๆคนไหนที่แบบว่ามาทักพี่อันในสถานการณ์แสดงตัวในคลิปนี้หน่อยนะใคร
ค่ะใช่เขา ใช่ มาคอมเมนต์ข้างล่างเลย
มาคอมเมนต์ในข้างล่างคลิปหน่อยนี่แล้วก็มาอยู่ช่วงท้ายๆคลิปแล้วก็เดี๋ยวให้อันฝากอะไรถึงน้องๆเพื่อนๆคนดู
<laughs> ก็อยากฝากทุกคนว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่ว่าเราจะแบบ เรียนอยู่ที่ไหนหรือว่าจะเรียนพิเศษไม่พิเศษเรารู้สึกว่ามันขึ้นอยู่กับความพยายามของทุกคนนะเรารู้สึกว่าถ้าเราศรัทธาในความพยายามและพยายามกับมันมากจริงๆอ่ะยังไงทุกคนทำได้อยู่แล้วทุกคนเก่งในด้านต่างๆแต่ว่าเหลือแค่พยายามให้เต็มที่สู้กับอีกแค่ประมาณ 4-5 เดือนสุดท้ายเองนะ
อืม
สู้ๆ
อืม โอเคแล้วก็ฝากถึงคนดูนะฮะที่คอยให้กำลังใจ
อันดับแรกก็ขอบคุณทุกคนก่อนที่แบบให้กระแสตอบรับติดตามหนูมาอย่างดีนะคะขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็ฝากติดตามต่อไปด้วยนะคะถ้าหนูได้เป็น1ใน4กัปตันเนี่ยหนูก็จะอยากมาแชร์เทคนิคในการทำโจทย์วิชาต่างๆเลยว่าหนูอุดจุดรั่วตัวเองยังไงบ้างเลยอะค่ะแล้วก็เทคนิคเกี่ยวกับการแบ่งเวลาอย่างละเอียดจริงๆว่าหนูแบ่งยังไงให้การเรียนไม่มากับกิจกรรมมันไม่มาชนกันแล้วมันไม่มีผลเอฟเฟกต์อะไรต่อกันบ้างค่ะ
อืม อือฮึถ้าได้เป็น4 คนเราจะได้เห็นในมุมแบบ สปอร์ตเกิร์ลอาจจะแบบไปดู <laughs> แบบอันซ้อม
ใช่ ไปดูแข่งอะไรงี้
เออ โอเคอันนี้ก็ขอบคุณอันมากครับเดี๋ยวไว้เจอกันในโอกาสต่อๆไปครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย